โห พี่ต้น
เนาะ
ตื่นแล้วพี่ วิวโคตรสวย เมื่อคืนมาไม่สวยขนาดนี้ไม่เห็นอะไรเลยเมื่อคืนมืดอ่ะมาถึงก็ จะไม่เห็นอะไรแล้วนี่โอ้โหมาดูดิตอนเช้าตื่นได้แล้ว พี่ป๊อกครับ morning ครับ พี่ป๊อกครับ
ฮะอะไรครับ
morning ครับพี่
โอ้ยยังเช้าอยู่เลยพี่โน้ต
โอ้ยตื่นนะพี่นี่
โอ้ย
ดูบรรยากาศที่สวยงามครับพี่
เอ้ย
โอ้โหลมนี่ตึงเข้ามาแล้ว เฮ้ย
โอ้
แม่มากับใครนิสัย
ย โอ้ยมันต้องมีกันบ้างสิอากาศแบบนี้
มากับใครอ่ะ เธอ ไปนะไปนะ
ได้
นะ
เลย
พามันมาทำไมเนี่ย
ภารกิจทริปนี้เราปักหมุดไว้ที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายด้วยระยะทาง 800 กว่ากิโลเมตรหรือ 12 ชั่วโมงฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าไกลครับแต่ถ้ามาถึงและเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว คุณจะหายเหนื่อยแน่นอนครับ
อ่ะสวัสดีเป็นทางการกันดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับเข้าสู่รายการลองเที่ยวดู
ลองเที่ยวดูครับผม
ลองเที่ยวดูครับ
วันนี้ตื่นมาอากาศดีๆแบบนี้ที่
ดอยช้าง
ดอยช้าง
นี่เขาเรียกเราดอยช้าง <laughs> มึนมึน
เฮ้ยตื่นยังตื่น
ตื่นตื่นตื่น
ตื่นยัง
เฮ้ย
เอาตรงๆนะปกติเนี่ยไม่ค่อยตื่นเช้า
อ๋อแล้วตื่นเช้ามาตอนนี้เป็นไงบ้าง
อึน อึน
เอ๊ะทำไมหิวอะหิวไหม
อ้าว
ตื่นมากระเพาะพี่อาจจะทำงานเร็วกว่าเดิม
ไม่ไหวไม่ไหวผมไม่ไหวจริงๆป้าโอเคงั้นเดี๋ยวไปกินข้าวกันไป
ไป
ครับกินข้าวกันดีกว่าครับ
กินข้าวกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ได้ตื่นเช้าแบบนี้นานเท่าไหร่แล้ว
โอ้ก็
ที่จะมาสูดอากาศอย่างเงี้ย
ถ้านับเหตุการณ์โควิดด้วยก็เป็นนานนะครับก็คือโอเค
ปีอะ
ตื่นเช้าแต่ไม่ได้ตื่นเช้ามาเจออากาศอย่างนี้จริงๆเลยอ่ะเพราะว่า
ใช่
มันทำเราตะลึง
ไม่เราไม่ได้ออกไปไหนไง
ใช่ใช่
คืออันเนี้ยเวลาพอเราได้ออกมาเที่ยวอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันต้องมาเสพไง
โอ้
เอาซอสเอาซอส
ไม่ผมถามหน่อยที่เนี่ย
ครับ
โรงแรมอะไรวิลล่าอะไรเพราะว่าผมมากลางคืนผมไม่รู้นะนี่ลากมา
ที่นี่ BC2
BC2
กาแฟมีไหมตรงเนี้ย
เอออาหารเช้าเขาไม่มีกาแฟเหรอ
ขอกาแฟไหม
ใช่ใช่ใช่
ชีวิตต้องการกาแฟ
พี่ป๊อกเล่าให้ผมฟังแล้วนี่คือ the land of the กาแฟ
ฮะ
เออดอยช้างดอยช้างคือกาแฟ
อยากมีแบบ moment แบบเวลาเข้าป่าแล้วที่มันดังกกกัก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 กก
มันไอ้ที่บทมันซื้อที่ไหนของมันนะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวพอเราทานข้าวเช้ากันเสร็จ
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปชิมกาแฟเดี๋ยวเราจะพาไปตั้งแต่เริ่มต้นการเก็บวัตถุดิบเลย
โอ้
เก็บลูกกาแฟพี่
ใช่
ไม่ผมขอเป็นอย่างนี้ก่อนไหมขอกินก่อนแล้วค่อยไปเก็บได้ไหม
ครับ
อ่ะไปรีบกินนะเดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟแล้วครับ
โอ้โหแล้วรีบจริงเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุตุทำไม
โอ้ดูทำไม
นี่มาเหนือมาเหนือแปลว่าสวัสดี
มาเหนือมาเหนือสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี ครับ
งั้นเรามาชิมกาแฟ ดอยช้าง
อืม
ดอยช้างเป็นกาแฟที่ อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อืม
นี่พี่บีครับเป็นกูรูกาแฟ
วันนี้เนี่ย ในเมื่อมาแล้วเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะให้ชิม
ครับ
ไอตัวเด็ดๆของที่นี่
เฮ้ยมันกินได้เหรอพี่
แต่มันมีไหมข้างในวะ
มันเป็นรสกาแฟป่ะ
มันก็ไม่ได้อยู่ดี
หรือว่า นี่ไงสวัสดีครับคุณพี่อะไรนะครับ
สวัสดีค่ะสุค่ะ
พี่สุ
ได้
เวลาเก็บกาแฟเอาตั้งแต่ขั้นตอนเลือกเลยเลือกไงก่อน
โอเคเราจะเก็บเฉพาะเม็ดแดง
มาถูกทางแล้วเมื่อกี้ผมว่าเก็บเม็ดแดง
อ่า ใช่ค่ะ เม็ดแดงเท่านั้นนะคะ
เม็ดแดงเก็บได้
เก็บได้ชิมได้ค่ะ จะหวานค่ะ
อันนี้คือกาแฟพันธุ์อะไรครับอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อาราบิก้าหมดเลย ที่ดอยช้างทั้งหมดเป็นอาราบิก้า
ความรู้สึกผมอะไรตอนนี้มาผมว่ามันเหมือนโดนแกล้ง
เออว่ะ
คือทำไมคนนู้นเขาได้บดกาแฟแล้วอยู่ดีเราต้องมาเก็บเม็ด
แต่ว่าของเราสวนตรงนี้ค่ะ จะมีข้างหน้าค่ะ จะมีเกอิชา
เก่งไปเลย
ไปพี่ไปดู
ไป
ถ้าเก่งชาไปเลยก่อนเลย
เกอิชา
ตัวที่ผมใช้ตัวสายพันธุ์อาราบิก้าแต่เป็นตัวทิปิก้าแล้วก็จะมีความแบบหอมอ่อนๆแบบ
อาราบิก้า อืม
อืม
โทนดอกไม้สีขาวก็เลยว่าวันนี้อยากจะให้ลองชิมตัวนี้ดู
ครับผม
ได้ได้
พี่สองคนนั้นไปไหนพี่
อ๋อ
ไอ้อ้วนผอมจอมซ่า
สองคนนั้นผมหลอกให้ไปเก็บกาแฟ
ดีมากพี่ต้องเป็นคนแบบนี้อะไรอะไรที่เราสบายเราต้องเก็บไว้เว้ยอะไรที่ลำบากลำบากแล้วก็แบบ
<laughs> ใช่ครับ ปล่อยให้ไปเลย
เก็บกาแฟมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนู
เฮ้ยไปไหนกันมา
เก็บกาแฟก็ใช่ไหมเก็บกาแฟ
ไปเก็บกาแฟมาแล้ว
เอาไปแล้วเดี๋ยวไปเลย
ถามว่าที่คุณให้ผมไปเก็บกันเนี่ยเอามาใช้ตรงนี้ได้ไหม
นี่อย่างนี้
ใช่ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อย่ามาหลอกเมื่อกี้ผมถามเขามาแล้วว่าก็ต้องเป็น10 วันนุ่น
เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับเฮ้ยแต่เดี๋ยว
ครับ
พี่ๆฉีดยามากันหรือยังวัคซีน
ฉีดแล้ว
ฉีดวัคซีน
ฉีดยามา
ฉีดแล้ว
เขาหมายถึงพิษสุนัขบ้า
ผมฉีด14 เข็มครับผม
อ๋อเหรอ
ถ้า
เฮ้ย
ฉีดแล้ว
พี่ถามนี่ผมไม่รู้พี่ฉีดยาอะไร
ไอ้นี่มันพิษสุนัขบ้า
คือเราเตรียมตัวมาแล้วครับเพราะตอนนี้เราต้องมาเที่ยวแบบ new normal ครับ
ครับผม
เราก็ต้องรักษาระยะห่างนะแต่นี่เราต้องมามุงดูเราก็เลยต้องแล้วจะต้อง
ดูกาแฟแต่เรามีแมสเรามีแมส
ใช่เรามีแมสอยู่แต่ว่าต้องขออนุญาตต่อไปเลยเพราะว่าถ้าพี่จะชิมพี่คงต้องถอดแมสแล้วฮะ
ต้องถอดก่อนเดี๋ยว
ใช่ใช่
แบบนั้น
ผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับ
จ้า new normal พี่
เชิญครับเชิญครับ
new normal
เดี๋ยวผมขอชิมก่อนครับ
New normal
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเสียงดังอ่ะ
ใช่สิผมไม่มีมารยาทเลย
อันนี้มันไม่สุภาพนะอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
จริงๆแล้วนะครับการกินกาแฟเนี่ยมันต้อง slurp เขาเรียกว่าวิธี slurp คือการ slurp เนี่ยครับข้อดีก็
คือต้องสูดเข้าไปแรงๆอ่ะพี่ยังไงนะเอาใหม่
คือต้องปุ๊บทำให้สเปรย์ให้มากที่สุดใน
สเปรย์
เป็นทำให้มันเป็นสเปรย์เป็นฝอยละอองให้มากที่สุด
ในหมายถึงว่าในปากเรา
ประสาทสัมผัสจริงๆอยู่ที่ซอกเหงือกซอกฟันกับพุงแก้ง
โหนี่เราเพิ่งได้รู้เลยเนี่ย
เพราะนั้นแล้ว
งั้นเราเอา slurp พร้อมๆกันไหม
ประมาณอันหนึ่ง
slurp สองสาม
สองสามยินดีครับ
ดอยช้างเนี่ยนอกจากกาแฟที่มีรสชาติดีขนาดนี้แล้วอ่ะยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหมฮะ
เรายังจะมีเรื่องของมะคาเดเมีย
ฮะ
ซึ่งก็รู้จักไม่แพ้กัน
ที่นี่มีมะคาเดเมียด้วยครับ
มีมะคาเดเมียครับเป็นศูนย์วิสาหกิจที่แปรรูปมะคาเดเมียแบบครบวงจรพี่ป๊อกรู้จักพี่สุพจน์เปล่า
รู้จักครับพี่
ไม่รู้จักใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่พา
รู้จักครับ เดี๋ยวผมพาไปเอง
พี่
ครับ
ต้องขอบคุณพี่บีก่อนเพราะว่าวันนี้ถ้าไม่ได้พี่บีเราก็ไม่ได้ความรู้เยอะขนาดนี้
ครับ อันนี้ไม่รู้จริง
ครับผม
ครับผมขอบคุณนะพี่ครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณเรื่องกาแฟ ดอยช้างถือเป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยที่นี่มีชื่อเสียงไกลระดับโลกเลยนะครับรสชาติของกาแฟอาราบิก้าที่นี่เป็นที่ล่ำลือกันว่าอร่อยเข้มข้นหอมกลุ่นละมุนชุ่มคอทำให้พวกเราไม่พลาดที่จะต้องมาจิบกาแฟดอยช้างครับและที่แห่งนี้ก็ถือเป็นจุดกำเนิดของแบรนด์กาแฟดอยช้างที่ได้รับการยกย่องทั้งในและต่างประเทศว่าเป็นกาแฟชนิดพิเศษคุณภาพสูงปัจจุบันร้านกาแฟดอยช้างมีสาขาอยู่มากมายทั้งในประเทศและอีกหลายประเทศในเอเชียรวมไปถึงอเมริกาอีกด้วยครับแจ๋วบล่ากาแฟไทย ถึงแม้สถานการณ์โควิด -19 ในบ้านเราเริ่มดีขึ้นครับแต่ก็ทำให้พวกเราต้องปรับตัวใหม่ให้เข้ากับการท่องเที่ยวในแบบ New Normal ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างและที่สำคัญต้องฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคน จากไร่กาแฟเรามาต่อกันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปแมคคาเดเมียดอยช้างครับชาวบ้านที่นี่เขารวมตัวกันปลูกแมคคาเดเมียปลอดสารเคมีผลิตเป็นแมคคาเดเมียแปรรูปภายใต้ชื่อแบรนด์ลีซอครับเพื่อส่งขายทั้งในและต่างประเทศเรียกว่าผลิตกันไม่ทันตามความต้องการของตลาดกันเลยทีเดียวครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่สุพจน์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุพจน์
พี่สุพจน์เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปแมคคาเดเมีย
ครับ ครับผม
ครับผม
บนฝั่งบริเวณฝั่งตรงนี้คือ เผ่าสาย เป็นเผ่าอะไรครับตรงนี้
เผ่าลีซูครับผม
เผ่าลีซู
โอ้ยนี่เหรอหน้าตาอย่างนี้เลย
ครับผมอันนี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ขอบคุณมากนะครับ
นมแมคคาเดเมีย แห่งเดียวในประเทศไทยครับผม
ครับ ครับ
เมื่อกี้พี่สุพจน์บอกว่าให้อยากให้เราชิมนมเพราะว่า
ครับ
ตัวนมแมคคาเดเมีย
นมมี ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย
ที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับผมใช่
งั้นขออนุญาตชิมก่อนเลยนะ
ที่เดียวในประเทศเลยครับ
ใช่ใช่
ชิมนี่โน้ตชิมก่อน
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปแมคคาเดเมียดอยช้างก็เริ่มจากการรวมตัวกันของเกษตรกรนะฮะ
เกษตรกรครั้งแรกรวมตัวครับกี่คนครับพี่
7 คนครับเรามีสมาชิกอยู่7ท่านนะครับผม
7 คน
ใช่
ปัจจุบัน
นี้ก็มีประมาณ600กว่าครอบครัว
600
ทุกวันนี้ฮะผลิตภัณฑ์เนี่ย ตลาดของเรานะฮะตลาดของเราทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมีความต้องการเยอะมาก
อันดับหนึ่งคือประเทศอะไรที่ชอบสั่งเราเยอะสุด
ตอนนี้ก็อยู่ที่จีนแล้วก็อเมริกาแมคคาเดเมียของดอยช้างเนี่ย ถ้าเราเคี้ยวเนี่ยมันจะมีความกรอบแล้วก็มีความหอมแล้วก็ เวลาเราเคี้ยวไปมันจะละลายในปากมันจะไม่มีกากอันนี้คือเสน่ห์ของแมคคาเดเมียไม่งั้นลองชิมดูถ้าได้ชิมหนึ่งลูก
ชิมดิ
มันจะหยุดไม่ได้ฮะ เรามีช่องทางการติดต่อทางเว็บไซต์ทาง Facebook นะฮะอย่างเว็บไซต์นี่ก็ของเราก็เว็บไซต์ก็ resor.com
resor.com
เป็นภาษาอังกฤษฮะ
ครับผม
แล้วก็ Facebook ก็ แมคคาเดเมียรีซอร์
แมคคาเดเมียรีซอร์
ภาษาไทยแล้วก็ ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ติดต่อที่ผมตรงได้ฮะ เบอร์โทรก็ 0847392418 นะฮะ
ครับผม
สายตรงที่ผม
อันนี้คือพร้อมกินเลยใช่ไหมครับพี่
อันนี้เราไล่ความชื้นมาเพื่อจะไปกระเทาะเป็น เมล็ด
กระเทาะเป็นเมล็ดครับ
แล้วก็
จริงๆถ้าเราต้องกินมันคือเราจะกินข้างในมัน
ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วพอกินแล้วข้างนอกมันทำประโยชน์อย่างอื่นอีกไหม
ใช้ถ่านครับไปทำ
อ๋อเอาไปทำถ่าน
เปลือกเอาไปทำถ่าน
ใช่ใช่
แล้วผมอยากจะบอกว่าเนี่ยถ้าเราเอา ซื้อมันทั้งเม็ดนะเหมือนพี่เขาทำลายกระดิ่งไว้ให้
ใช่
เพื่อจะได้แกะง่าย
ง่าย
เอาอย่างเจ้าไอเอาอย่างเจ้า
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไอเจ้าอย่างเจ้า
ไอ้นี่มาตลกพ็อปเรื่อยเลยนะ
ไอเจ้าอย่างเจ้า
ไอ้นี่คือชุดชนเผ่าเขา
ชุดชนเผ่าอันนี้ก็ขายใช่ไหมขายค่ะเท่าไหร่
เขาใส่ถ่ายรูป
ขายไม่ใช่เหรอ ขายเท่าไหร่ถ้าสมมติ
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ อยากจ่ายเท่าไหร่ครับ
เขาใช้งานบุญงานอะไรนะอย่างนี้นะนี่กางเกงเหมือนของพี่สุพจน์เลย
อันนี้เขาเรียกว่ากางเกงอะไรพี่
กางเกงลีซูผู้ชาย
ลีซู
ทำไมพี่กางเกงผู้ชายทำไมไม่มีสีเข้มๆเหรอ
มันพี่ต้องใส่สี
เพราะอะไรฮะ
ก็แล้วเป็นประเพณีครับ
ประเพณีครับ
ผม
ผู้ชายต้องสีสันสวยงาม
แต่ละสีบอกอะไรครับหรือว่าแค่สีสันก็ได้
แค่สีสันครับ
เฮ้ยคนละอันไออันที่สวมหัวอีกอันหนึ่งดิ นี่กินกาแฟกันจนไม่หิวข้าวหิวปลากันแล้วเหรอปกติเราต้องหิวนะพี่ต้น
จริงๆเนี่ยผมหิวมาสักพักแล้วแต่ผมลืมเพราะว่าผมได้กินแมคคาเดเมียไปเมื่อกี้
มันอยู่ท้องเหมือนกันนะ
ก็ผมพูดปุ๊บนี่ผมหิวขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย
คือคนบอกอิ่มมันจะกินแล้วมันจะอิ่มเร็ว
ครับผม งั้นไปงั้นเดี๋ยวผมพาไปกินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวกินหลักกันเลยขอบคุณพี่สุพจน์เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่สุพจน์ครับ
อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนกันแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อไปยังที่ตั้งแคมป์ของเราในวันนี้บอกเลยว่าชิลสุดๆครับผม
ลองเที่ยวดู
มาถืออะไรอ่ะ
หมูกระทะกลางเขาอย่างนี้นะมันช่างแบบ มันช่างคู่กันจริงๆ
ฟินนะฟินนะฟิน
คุณดูบรรยากาศคุณดู
หมูกระทะเนี่ย ไม่แปลก แต่อาหารทะเลมาจากไหน
ผมลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บผมเข้าตลาดล้านเมืองใครเนี่ย
ใครนี่คือสำเนียง
ใครเนี่ยใครเนี่ยแปลว่าใครจะทำพี่จ๋า ขอจัดชุดใหญ่เลยพี่เอาปลาหมึกครับผมเอากุ้งครับเอาปูครับเอาหอยครับหอยขอตัวใหญ่ๆนะ ครับนี่ได้แล้วนี่อาหารมื้อนี้ของพวกเราบอกเลยว่าสุดจัดไป
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อวานเราก็ไปชื่อร้านเดียวกันชื่อร้านขยะเหมือนกัน
แต่เขาไม่ใช่มีอาหารทะเลอย่างเดียวนะ
เขาเป็นเนื้อ
ร้านเนื้อพรีเมียม
ใช่
ที่ผมไม่ได้กิน
ก็คุณยังมาไม่ถึงไง
ยังมาไม่ถึง
มีเนื้ออะไรบ้าง
โอ้เพียบมีเนื้อเนี่ยวากิว
วากิว
คีริว
จีริว
เขาเรียกพ่อก่อนสิ่งที่คุณกำลังจะพูดต่อไปไม่น่าจะเป็นของกินแล้ว
ใช่
เฮ้ยผมก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามันมีร้านที่ขายซีฟู้ดด้วยชื่อเดียวกันเลย
ชื่อเดียวกันเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากเลย
ผมถามพี่หน่อยดีกว่าพี่มาเชียงรายถิ่นของผมเนี่ยพี่ประทับใจอะไรตรงนี้
โอ้ไอพ่อเลี้ยงถิ่นของผมโอ้โถ
พี่ประทับใจอะไร
คือ
ถ้าเป็นพี่โน้ตอะ
เอาเรื่องอากาศก่อนอากาศชั้นเลิศ
ดีไหม
โอ้โหชั้นเลิศไม่เคยผิดหวัง
perfect ไหม
เย็นทั้งวัน
แล้วเป็นพี่ต้นอะ
ผมเหรอคือผมอะไม่รู้ว่ามีแมคคาเดเมียที่ดอยช้าง
ใช่
เพราะว่าผมเคยกินแต่แมคคาเดเมียที่เป็นของต่างชาติ
ใช่
product ชุมชนของประเทศไทยแม่งไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้น คือพอมันเห็นแล้วมันรู้สึกแบบ มันเซอร์ไพรส์
จริงฮะ
แล้วพี่ป๊อกอะ
จริงๆก็คือชอบดอยช้างเนี่ยนะดอยช้างเราเนี่ยเราก็เที่ยวได้ทุกฤดู
ครับ
ฝนก็เที่ยวได้ร้อนก็เที่ยวได้ หนาวเราก็มาเที่ยวได้
ครับ
นี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของดอยช้าง
ครับพี่ป๊อกให้พี่ชายของเราพี่อย่างเราขอบคุณอะไรหน่อย
ครับขอบคุณททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้
ครับผม
ครับผมไม่ว่าคุณจะเที่ยวบนดอยหรือเที่ยวในเมืองสนุกแน่นอนฮะ
ถ้ามาเชียงรายที่นี่
ครับผม
แล้วก็ติดตามนะครับนี่เป็นการเที่ยวแบบ New Normal ครับก็พยายามให้เป็น New Normal อ่ะแต่จริงๆลึกๆเราก็ยังโหยหาบรรยากาศแบบเหมือนการเที่ยวในก่อน New Normal หวังว่าวันหนึ่งเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันอย่างได้ปลอดโปร่งมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเอาอย่าลืมติดตามเพจของเรากันด้วยนะครับทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube อีกหนึ่งทางครับวันนี้ ลองเที่ยวดูลากันไปเท่านี้ดีกว่าทุกคนเลยนะครับ
ครับ
พร้อมๆกันดีกว่าครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลองเที่ยวดู